หลังจากที่อุ้มลักขณาออกมาประกาศว่าแบบแยกทางกับคุณสามีก็คือพี่บอลกฤษณะนี้หลายคนก็อยากรู้สาเหตุที่แท้จริงว่าทั้งคู่เลิกกันอ่ะมันคืออะไรนี่ยังไม่บอกเลยนะยังไม่รู้สาเหตุเลยนะ
อืม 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 คือพี่แม่อุ้มอ่ะยังไม่บอกหรอกแต่เราสาระบอกก่อน
ยังไม่บอกนะเออเออ
<laughs> เราสาระบอกคืออย่างที่บอกอีตอนนั้นเราเล่าไปว่ามันเป็นปัญหาสะสม
อืม
มีปัญหา1ปัญหา2ปัญหา3แต่อีพวกชาวเน็ตก็จะไปตีกันไงเอาไปตีกันว่าอ๋อเป็นปัญหาที่1แน่เลยเรื่องการมีเซ็กอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
หรือเรื่องปัญหาที่สองเออ
ใช่เพราะว่าพี่อุ้มอ่ะเขาเคยออกพี่อุ้มเป็นคนพูดเองมาออกในรายการนี้รายการของตีช่านี้พูดเองเหมือนประมาณบอกว่าฉันเป็นตั้งแต่ฉันมีลูกนั้นฉันไม่มีเซ็กกับพี่บอลมาประมาณ3ปีถึงพี่บอลจะแบบพี่บอลตอนแรกพี่บอลก็เข้าใจ
เออ อ่า
เข้าใจว่าแบบฉันเลี้ยงลูกฉันเหนื่อยบางทีผัวจะมาทำนู่นนี่นั่นฉันก็รำคาญพี่อุ้มก็พูดอย่างนี้เลยนะในรายการนะไปดูกันเอาเองฉันไม่ได้บอกว่าอันนี้เป็นรายการเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเลิกกันแต่พี่อุ้มบอกว่าอันนี้เป็นปัญหาที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาทะเลาะกัน
อืม เออ อันนี้คือปัญหาหนึ่ง
ใช่แล้วไปมาพี่อุ้มเคยไล่ให้พี่บอลไปช่วยตัวเองสิผัวไม่เคยช่วยตัวเองพี่อุ้มบอก
อ่า
เข้าใจไหมจนพี่อุ้มมาเริ่มใจอ่อน3 ปีผ่านไปมาใจอ่อนว่าแบบ โอเค
ก็ได้
งั้นฉันให้คุณอาทิตย์ละครั้งจนวันนั้นฉันถามตากล้องอาทิตย์ละครั้งเองพอปะวะตากล้องฉันบอกว่า
เออ
ไม่พออ่ะใช่แต่ปัญหาเนี้ยพี่อุ้มเคยพูดแล้วว่าใช่เคยทะเลาะกันหนักมากแต่สามารถประคับประคองกันมาได้เองเข้าใจไหม
แล้วแต่บ้านปะวะเออ อืม อืม
พอประคับประคองกันมาได้อะเรื่องปัญหาของครอบครัวเราไม่เคยมีผัวมีเมียเราก็จะไม่รู้เพราะเขายิ่งมีลูกเขาอีกก็มีหูเข้าหูฉันอีกว่ามันก็มีอีกเรื่องนึงอ่ะประคับประคองเรื่องเซ็กได้มันก็มีเรื่องการใช้เงิน
เออ อ่ะเรื่องค่าใช้จ่ายในบ้านทีนี้พอลูกโตขึ้นเนาะเออ
ใช่ ถูก
ยังไงนะ
ลูกโตขึ้นก็คือแบบมีปัญหากันภาษาผัวเมียลูกจะต้องเรียนที่ไหนอะไรยังไงแล้วเราจะต้องค่าครองชีพของลูกมันจะมีมากขึ้นอ่ะ
การ อ่า
อะไรประมาณนั้นก็เป็นปัญหากันอีกอย่างที่ฉันบอกพี่บอลเขาโซซัสโซเซไปตั้งแต่เอาเงินไปจ่ายค่าคดีหรือนู่นนี่นั่นบลาบลา
ที่เชียงใหม่
ไปเคลียร์ตัวเองอ่ะเรียบร้อยแล้วเงินเขาไม่ได้มีเงินแบบว่าหลักหมื่นล้านเหมือนพี่ชมพู่เหมือนคนอื่นเหมือนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องเอาเงินเขาอาจจะรวยกว่าเราแต่เขา นั่นแหละมันเป็นเรื่องธรรมดาของผัวเมียเนาะที่เรื่องเงินบ้างขัดใจกันบ้างอ่ะอันนี้ก็เป็นปัญหา
มันเป็นเรื่องปกติลิ้นกับฟันน่ะ
เป็นอีกหนึ่งปัญหาแต่เขาก็สามารถประคับประคองกันมาได้เพราะปัญหาชีวิตคู่มันมีปัญหาเล็กๆน้อยๆอะไรพวกนี้แหละ
เข้ามาทุกวัน
ใช่ดังนั้นไม่ใช่เฉพาะไม่ใช่เรื่องเซ็กที่จะแบบว่าอุ้ยคุณไม่ให้เอากูไปเอากับคนอื่นอันนี้ไม่ใช่
อ่า
จนมันมีเหมือนประมาณแบบคราวนี้มันก็อย่างที่ฉันบอกว่าตอนนั้นที่พี่อุ้มรู้ที่เรารู้กันเพราะจนมันมีปัญหาเรื่องที่เราได้ยินมาจากสัมภเวสีว่า
อีก อืม
เรื่องอีกเรื่องนึงที่มันแบบเป็นการทรยศที่พี่บอลบอกอะทรยศคือการนอกใจนี่แหละที่เราไปสืบมา
เออ ใช่ไม่แล้วพี่บอลก็ออกมาพูดเองหมายถึงมาเขียนมาเขียนเองความ
ความทรยศไง ความทรยศมันจะทรยศอะไรทรยศโดยการโกหกหรอมันไม่ใช่ทรยศก็คือเราไปสืบมาอันนี้รอแม่อุ้มมาพูดอีกทีนะแต่สิ่งที่เราสืบมาจากสัมภเวสีทั้ง 9คือ
ขออนุญาตเออ อืม คือ
ที่เราบอกไงว่าอ๋อเหมือนพี่บอลอ่ะเขาเผลอใจมันเป็นความแค่ความเผลอใจอย่างมึงแต่คนที่เป็นครอบครัวแล้วการเผลอใจนิดนึงก็ไม่ได้เข้าใจปะที่บอกว่าที่แม่ชมพู่พี่ชมพู่ก่อนบ่ายเคยออกมาพูดว่ามันมีแชทหนึ่งเด้ง
อืม หลายเด้งขึ้นมา
ไลน์เด้งขึ้นมาแล้วแบบความเป็นผู้หญิงอ่ะมีเซนส์
มัน เซนส์ของการเห็นว่าเอ๊ะ คนที่อยู่ข้างๆเราเนี่ยสามีเราเนี่ยนอกใจหรือเปล่าผู้หญิงแต่เซนส์ผู้หญิงแรงทุกคนเลยเนาะ
ถูก แรงก็จะมีกลิ่นพอมีกลิ่นปุ๊บแม่อุ้มก็สืบแล้วคุยกันไปคุยกันมาก็กลายเป็นปัญหากันว่าเป็นเด็กในแก๊งนี่แหละมันยิ่งหยามกันไงเข้าใจปะที่เราเล่ากันเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
แรงมาก อ่า ก็คือไอ้ลายเด้งคนนี้น่าจะเป็นไม่น่าแหละเขาว่า
เป็นคนใกล้ตัวเป็นแบบเด็กในแก๊งที่เที่ยวกันอ่ะเหมือนแกไปเที่ยวกับฉันแล้วผัวแกมาเห็นฉัน
ใกล้ตัว ก็เผลอใจนั่นโน่นนี่กันอย่างเงี้ยเหรอ
ว่าอ้าว พี่เปียเคยพี่เปียหนูการเคยเห็นอาการไหม
เอ๊ะ ว้าย
เหมือนแบบแฟนแกก็อาจจะเหมือนประมาณแบบว่าเคยเห็นหน้าพี่เปียนี่แล้วเราได้กันอย่างเงี้ย
มันก็มีเห็นแบบนั้น
มันเป็นความเป็นแค่ความเผลอใจแต่ไม่ได้เหมือนประมาณแบบว่าฉันรักฉันหลงคนนี้อะไรขนาดนั้นเป็นความเผลอใจอ่ะ
ไม่ฉันว่าหลงเผลอใจหลงแต่ว่าไม่ได้คิดที่จะแบบจริงจังณเวลานั้นคือกำลังเหมือนกำลัง50-50ว่าจะยังไงต่อวะอย่างเงี้ย
เหรอ พอเราเอาตรงนี้มาเล่าปุ๊บ มันก็มีอีพวกที่แบบอีนึงทั้งหลายอีนึงมันก็จะเข้ามาเม้นพี่อุ้ม
อีหนึ่ง เม้นยาวมากคุณผู้ชมเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังบอกว่า
เม้นยาวมากเอ็นอ่านดิ
พอดีได้เห็นข่าวว่าอันนี้เป็นคอมเมนต์นี่เข้าไปคอมเมนต์คือพี่อุ้มเขาลงรูปหนึ่งอ่ะสวยๆมากแล้วมีคอมเมนต์ว่าพอดีได้เห็นข่าวว่าพี่อุ้มโดนคุณบอลมีคนใหม่และไม่มีเซ็กกับคุณอุ้มมา3 ปีแล้วบางทีก็สำคัญนะคะในชีวิตคู่ลูกก็สำคัญเช่นกันแต่สามีก็สำคัญเช่นกัน เห็นพี่อุ้มอยู่กับลูก ใช่ค่ะลูกคือทุกอย่างของแม่
นี่ยังกระคงสี่สุภาพเลยมายาวร่ายมาใช่
พี่อุ้มทำหน้าที่แม่ได้ดีนะคะแต่รักครั้งหน้าเริ่มใหม่เนอะรักครั้งหน้าบอกเขาว่ารักครั้งหน้าด้วยว่า ปรับความเข้าใจกับแฟนนะคะนอนกับลูกบ้างนอนกับสามีบ้างถ้าขาดลูกสอนอีกถ้าขาดลูกไม่ได้ก็นอนกับลูกกันเลย3คนว่ะ
สอน แล้วจะมาอืมให้ลูกดูแล้วไม่ได้
ยิ่งดี หรือยังไง ไม่ได้มาโพสต์ด่าหรือมีเจตนาไม่ดีนะคะแค่แนะนำเฉยๆค่ะแนะนำเนี่ยเขาบอกแนะนำนะถ้าพิมพ์อะไรผิดต้องขออภัยด้วยค่ะเป็นห่วงค่ะไม่อยากให้มีชีวิตคู่ของน้องอุ้มต้องเป็นแบบเดิมค่ะเขาก็โพสต์
แม่อุ้มก็มาแบบเอ๊ะกูจะฟาดอีนี่เอ๊ะอีนี่ก็เหมือนจะแซะแต่อีกอันนึงก็เหมือนจะสอนเอ๊ะยังไงดีนะแม่อุ้มก็เลยบอกว่าผิดค่ะ คุณเข้าใจผิดนะคะเราฟังทีเดียวนะคะถ้าไม่ได้รู้จริงแค่คิดไปเองไม่ควรพูดเนาะมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยค่ะ ทุกคนก็จะเข้าใจแบบพอเอามาเล่าอย่างเงี้ยปุ๊บพอไปคนไป
ก็ตีความแบบนี้
ดู ไปตีความแบบนี้พอไปดูของติช่าก็แบบจริงว่ะแต่อันเนี้ยฉันถามว่ามันเป็นส่วนสำคัญไหมก็เป็นส่วนสำคัญเรื่องเซ็ก
เป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งดีกว่า
ใช่ส่วนหนึ่งแต่ไม่ใช่ที่สุดในชีวิต
ไม่ใช่ทั้งหมด
ใช่แต่มันเป็นส่วนสำคัญว่าในชีวิตคู่มันต้องมีที่เราพูดไปแล้วเราสอนกันแบบนี้บอกกันแบบนี้แต่พอดีแม่อุ้มกับพี่บอลเขาประคับประคองกันได้ที่แม่บอกว่าทะเลาะกันจริงเรื่องนี้แต่สามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีก็คือมีการเขาเรียกนะประนีประนอมไก่เกลี่ยกันคนละครึ่งทางอ่ะได้มันก็ผ่านพ้นไปแต่ทุกคนยังคิดว่าเป็นเรื่องนี้อยู่แค่นั้นเอง
ใช่ เอ๊ะแต่พูดถึงแม่อุ้มก็ยังไม่ได้ออกมาพูดอะไรเนาะ
ยังไม่ได้พูดเขาก็บอกอีเปียกับอีบ๊อบจะสาระแนกันเกินไปแล้วนะพวกมึงเงียบๆกันหน่อย แม่ยังไม่ได้พูดเลยเพราะเองนี่แหละเอามาตีข่าวกันแม่อุ้มอาจจะพูดแบบนี้แต่แม่อุ้มไม่พูดไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูจะพูดให้มันมีความเผลอใจแหละสิ่งเดียวที่ผู้หญิงไม่ยอมก็คือความเผลอใจ
เออแบบนี้ก็ได้ เออ ไม่แต่ตอนนี้เขาก็ยังทำหน้าที่พ่อแม่ของลูกเขานี่ใช่ไหมเขาก็ยังใช่ไหม
ถูก ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ก็ยังเห็นภาพอะไรอยู่นี่
ฉันคิดว่าแบบเขาเลือกที่จะอยู่ฉันกลัวฉันไม่ได้กลัวหรอกฉันคิดว่าเขาน่าจะอยู่กันเหมือนนิวเคลียร์กับเพชรจ้า
อืมคิดว่าไปหน้าเธอคิดว่าเขาน่าจะไปเวนั้นแล้ว
แต่ ใช่แต่อีกใจหนึ่งก็ไม่รู้ว่าแม่อุ้มจะเห็นแก่ลูก เยอะๆแล้วแบบอะหาเหตุผลดีๆให้ผัวหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เนาะแต่เพราะอย่างที่แบบอะอย่างล่าสุดยังรู้สึกว่าเอ๊ะเขายังอยู่ด้วยกันเพราะอะไรวันแม่
อ่า วันแม่ที่ผ่านมาก็พี่บอลคุณบอลเนี่ยภาพของเนี่ยในกฤษณะเนี่ยบางกฤษณะบอลเนี่ยลูกมาเซอร์ไพรส์เนี่ยน้องการ์ตูนกับน้องดิสนีย์ปะเออ
อืม เออ อืม อืม น้องการ์ตูนเนี่ยเป็นลูกของพี่บอลไงคนก็เลยแบบเอ้าตอนแรกนึกว่าจะมีแค่น้องดิสนีย์เฮ้ยแต่น้องการ์ตูนเขาก็ยังมีความรักแม่เลี้ยงของเขาอะยังไม่มีความรักแม่อุ้มอยู่ก็เอาเนี่ยเอาดอกไม้มาเซอร์ไพรส์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม เออ อันนี้เป็นภาพที่แม่อุ้มลงคลิป
พี่อุ้มลงพี่บอลก็ลงใช่ปะลงเหมือนประมาณแบบ
เออ ใช่พี่บอลก็ลงบอลก็ลง
นั่นแหละจะเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยแล้วล่าสุดมีลงเหมือนกันอีกก็คือน้องดิสนีย์ป่วย
อืมเป็นไรอ่ะ
จะเข้าไปเข้าโรงพยาบาลอะไรเงี้ยน้องป่วยเป็นโรคภูมิแพ้แบบรุนแรงเฉียบพลันอ่ะพี่บอลบอกว่าแพ้ทั้งไรฝุ่นขนแมวแป้งสาลี นมวัวข้าวโอ๊ต โหต้องประคบประหงมอย่างดีเลยอ่ะ
อืม หุยเธอแพ้เยอะมากเลยอ่ะ
ใช่น้องแพ้เขาก็เลยพากันไปโรงพยาบาลแล้วพี่บอลก็ยังมีการโพสต์แบบสรุปยังแพ้นะรออีก1 ปีนะลูกป้าคอยดูแลแล้วจะให้กำลังใจนะคือทั้งคู่ก็ยังเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีอยู่แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าแบบ อย่างที่บอกไงฉันก็ไม่รู้ว่าต่อไปพี่อุ้มจะ หย่าแล้วอยู่แบบนิวเคลียร์เพชรจ้าหรือจะหาเหตุผลดีๆเพื่อจะมา support เพื่อให้ตัวเองมีครอบครัวทั้งพ่อแม่ลูกพร้อมหน้าพร้อมตาอยู่อันนี้ก็ไม่รู้แต่ถ้าพี่บอล
เออ
เขาเรียกอะไรนะแบบง้อแล้วก็แบบเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือทำอะไรที่แบบขอโทษหรือทำอะไรที่แม่อุ้ม เขาเรียกอะไรให้กลับมา
สามารถแบบ มีคำมั่นสัญญาครั้งหน้าที่จะทำให้เห็นได้ใช่ไหม
อันนี้ก็แล้วแต่แม่อุ้มอย่างที่เราบอกพูดกันมาประจำเลยว่าเคารพการตัดสินใจของแม่
อืม เอออันนี้ดีอันนี้ดี
เพราะว่าเนี่ยเห็นปะพอเขามี moment กันที่แบบว่ามีไหว้มงไหว้แม่แล้วลูกของพี่บอลลูกไอ้น้องการ์ตูนก็ยังแบบดีกับแม่อุ้มแล้วพอน้องดิสนีย์ป่วยเขาก็ยังดูแลห่วงลูกกันทั้งคู่มันก็เป็นสิ่งที่ดีไง
อืม ฉันว่าหย่าหรือไม่หย่าเนี่ยมันเป็นอย่างเธอบอกนะเคารพการตัดสินใจของเขาแต่ว่ารอฉันว่ามันคืออย่างนี้
อืม
การเรื่องของหัวใจอะไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เวลาจะช่วยให้สามารถมันจะแข็งแรงขึ้นไม่รู้วันไหนนะอาจจะดีขึ้นวันนี้พรุ่งนี้หรือสักวีคหนึ่ง3
อืม อืม
เดือนเดือนไม่รู้เอาแค่วันไหนที่เขารู้สึกดีขึ้นอ่ะเขาออกมาตอบเรื่องนี้ได้อย่างฉะฉานก็คงจะออกมาตอบให้เราได้รู้แหละเนาะ
อืม ใช่เพราะว่าแม่อุ้มช่วงเนี้ยนางก็หาทางออกไม่ได้ไงแบบอย่างที่พ่อบอกว่าวันนั้นก็ร้องไห้
อืม
ยังร้องไห้อยู่แล้วนางไปพึ่งหมอดูด้วยนะที่วันนั้นเราเอามาพูดกันอะว่านางไปดูหมอดูเพื่อไปคนเราเวลามันมีความทุกข์ในใจหาทางออกไม่เจอก็ไปหาหมอดูเป็นที่พึ่ง
อืม
แม่อุ้มก็ถึงมาบอกเหมือนประมาณแบบว่าขอบคุณที่แบบให้แสงสว่างให้แสงสว่างแก่แม่อุ้มแล้วไง
เออ
อะไรประมาณนั้น
อืม โอ้แต่อุ้มสวยมากเลยเนาะ
อ่ะ สวยดีเดี๋ยวนี้นางสวย
ล่าสุดไม่ล่าสุดฉันไปส่อง IG นางอะ
มาก
IG เพื่อคือเราจะเอารูปมาทำคาบเนาะ
เออ
คือกว่าจะเลื่อนหารูปที่แบบแม่ใส่ชุดแบบ
เปรี้ยวเปรี้ยวเซ็กซี่มาก
เปรี้ยวแต่ ทุกรูปอะข้างหน้าแบบเปรี้ยวแบบรุดไหวเนี่ยอย่างเงี้ยตลอดเลย
สุดยอดโหดูแกดูหุ่นดิ
แต่นั่นก็ยังสวยเนาะแซ่บแบบสวยมากเอาจริง
นั่นแหละ วันๆก็มาแบบเลี้ยงลูกก็ออกกำลังกายแล้วก็เนี่ยแหละความสวยอะความสวยความปัง